มื้อนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีเนาะที่ได้มายา มายามหน้าหน้าแสงนั่นเองเนาะ อ่าในวันที่สิบสี่เดือนสาม อ่าปี สองพันยี่สิบเอ็ดนั่นเองเนาะ อ่าน้องน้อยๆ อ่าน้องซานิต้าก็มานำเนาะ มาเบิ่งหน้านะ ก็ เขา เขาของเฮาก็ประมาณนี้นะเนาะ สิได้สามเดือนนะ อ่าประมาณถ่ายเดือน ถ่ายเดือนสี่ อ่า คิดว่า จะได้เก็บเกี่ยวเนาะนี่ครับ ไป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  น้องน้อยน้อย หอยหลายหลายเนาะหอย ไปเอาหอยแหน่มื้อนี้เนาะ อืมสำหรับ กระตูบของพวกเราก็ประมาณนี้แหละ สุดงามยามแลง แดนแห่งอิสระ ภูผาป่าดง ไปไป เอาเบิ่งเอาหอยน้องน้อยน้อย น้องน้อยน้อยเอ๋ย เอาหอยในที่ เย็นสบายเย็นสบายสาวนา เฮาเป็นโลกสาวนา มาช่วยกันเบิ่ง อยู่นาอยู่ไร่ หากินอยู่ตามป่าดง ยามค่ำลง พัดเย็นสบาย
นั้นมีค่ากว่าสิ่งใด พ่อแม่เฮาก็คอยห่วงใย ยังใส่ใจเรื่อยมา ที่ว่าโชคชะตา
ว่าได้หอยได้หลายเติบนะวันนี้นะ ประมาณนี้ ก็บ่ใหญ่นะเพราะว่าส่วนหลายเขา แต่ละมื้อเขามาเอา
ทุกแนวคิดมีผลการกระทำ ยังจำไว้อยู่เสมอ ถ้าท่านได้ฟังเพลง ให้มันมีเดทานเอ่ย เอ็ม เค อืม.